จะถึงมาเดเย็นเยี่ยว นี่ค่ะวันนี้เราพาชมบรรยากาศ Thanksgiving ที่นี่นะคะ คนอาข่าในนิวยอร์กก็มาร่วมกันทำอาหาร หารอาข่านี่ค่ะเจดา เจดารองประธานทำอะไรคะ
ลาบค่ะ ลาบ
ลาบอาข่าเห็นไหมเห็นไหม
ตอนนั้นใช้หมูสับใช้หมูสับ
มีทุกอย่างเลยที่เนี่ยมีทุกอย่างอยู่นิวยอร์กไม่อดตายนะคะ ทุกอย่างจริงๆ นี่ เห็นไหมมีมะเขือเปราะ
ผักดองผักดอง
มีผักกาดดองอันนี้เจดาทำมาเองเลยค่ะ
นี่นี่นี่ป้าโชว์นี่
นี่แล้วก็นี่หน่อไม้หน่อดองเอาไว้เดี๋ยวจะแกงกับแกงไก่
นอดอง นอดอง ใช่
แล้วก็มีมะเขือเปราะ มี
นี่มะเขือพวง
ผักชีใบเลื่อย นี่มะเขือพวงเดี๋ยวทำน้ำพริกกะปิ แล้วก็อันนี้ตำน้ำพริกถั่วเน่าของแม่อีฉันเองค่ะ อันนี้เจ๊เหมียวค่ะรับผิดชอบอะไรคะเหมียว อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าโปรไฟล์กับ
เออ
ตัวจริงไม่เหมือนกันเจ๊เหมียวร้ายๆของเรารับผิดชอบแกงไก่ค่ะ
แกงไก่แกงไก่
นี่ค่ะ แกงไก่กับผัดผัดอะไรนะป้า
ผัดผักกระดอง
ผักกระดอง แกงไก่ แกงไก่ใส่ หน่อไม้ส้มนะคะโอ้โหอร่อยแน่นอน แล้วก็ใส่พริกป่น
ผัดให้หอมๆก่อนให้กลิ่นมันหายไปก่อน
อร่อย แล้วก็อันนี้กำ กำลังจี่เพื่อที่จะทำ จะทำน้ำพริก น้ำพริกถั่วเน่ามะเขือเทศนะคะ โดยแม่มีนา
ไม่ได้กดอะเอาใหม่
แม่มีนา แม่มีนารับผิดชอบอะไร
โอ้ตาย
ทำน้ำพริกอาข่า น้ำพริกมะเขือเทศกับน้ำพริกกะปิจ้ะ
โอ้โห โอเคค่ะ
มะเขือเทศหล่น
นี่นะคะ บรรยากาศก็จะรวมๆ คือทุกปีเราก็พยายามจะมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็สังสรรค์เป็นครอบครัวค่ะ เพราะว่าวันนี้มันจะเป็นวันครอบครัวของคนที่อยู่ในอเมริกาใช่ปะเราก็เลยเออเป็นอาข่าด้วยกันก็มากินข้าวด้วยกัน บางคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ คนที่อยู่อเมริกาเนี่ยเขาอยู่กันยังไงเนาะ
ใครสงสัยใคร
เราไงเคยสงสัยว่าตอนที่ยังไม่มาอยู่ที่เนี่ยนึกภาพไม่ออก ว่าเออ
ว่าอยู่ยังไง
คนที่เนี่ยใช่เขาอยู่กันยังไง อันนี้
มาหาฉันทุกวันอ่ะ
ใช่คืออยากให้คนที่อยู่ทางบ้านดูนะคะว่าอ่าเนี่ย
ยังไง
เราอยู่กันยังไง อันนี้คือเป็นหนึ่งฟอร์ก็คือหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นเนี่ยเราจะแชร์กันอยู่กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าอันนี้คือเรามาด้วยกันเราก็จะอยู่กับเพื่อนของเรา แต่ถ้าเราไม่ได้มาด้วยกันเนี่ยมาคนเดียวหรือว่ามาเป็นคู่ก็อาจจะต้องไปอยู่ฟอร์ร่วมแชร์กับคนอื่นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องครัวนะคะ ก็สาวๆทำกับข้าวนะคะ แล้วก็อันนี้ห้องนั่งเล่นก็จะมีท่านประธานโซของเราเดี๋ยวเราจะพาชมห้องนะคะ ว่าห้องในในในฟอร์ของเราเนี่ยก็จะมีสามห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องข้างนอกเนี่ยก็จะเป็น full bath นะคะ ก็จะมีที่ล้างหน้าห้องน้ำแล้วก็มีที่อาบน้ำนะคะ ก็จะใช้ร่วมกับหนูเนี่ยจะใช้ร่วมกับอีกคนนึงชื่อครีมนะคะ ห้องหนูห้องนี้ แล้วก็นี่ห้องเพื่อนครีมนะคะ แล้วก็ในห้องเนี่ยก็จะมีอยู่สองคนมาดามมีนากับมาดามเหมียวนะคะ จะอยู่ห้องนี้ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ขอโทษทีนะคะ ห้องไม่เรียบร้อย แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัว ถ้า สามห้องนอนสองห้องน้ำเนี่ยหนึ่งห้องเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวเนี่ยถือว่าพอดีมากเราก็จะต้องไม่ได้แย่งห้องน้ำกันใช้ไม่ต้องใช้ห้องน้ำร่วมกับคนอื่นนะคะซึ่งถ้าเป็นบ้านอื่นเนี่ยเขาจะมีปัญหามากในการร่วมใช้ห้องน้ำกับคนอื่นเนาะ เสร็จแล้วพาทัวร์ห้องเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวของเปิดไฟ เนี่ยค่ะทุกคนก็จะมา spend time เป็นหนึ่งวันที่ร้านอาหารก็จะปิดหรือว่าจะหยุดนะ เนี่ยค่ะก็จะ
ทำกันเยอะของคนหรือคนต้องเปย์สาวนะ
ก็ทุกคนก็ทำอยู่ เนี่ยนะคะดอกไม้สนับสนุนนะคะสวยมากดอกไม้บ้านนี้บ้านสาวก็จะมีดอกไม้ทุกวันเนี่ยค่ะทุกเทศกาลนะคะ
เทศกาลที่ไก่งวงต้องกินไก่งวงบอกเขา
ต้องกินไก่งวงแต่เราไม่มีไก่ค่ะกินหมูกับกินกินไก่บ้าน แม่อยากฝากข้อคิดอะไรไหมคะ สำหรับคนที่
อยากจะมาที่นี่เหรอคะ
อยากจะมาที่นี่หรือว่ากำลังลังเล
มาเลยจ้ะ
ถ้าขี้อยากจะมาไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วมาเลย
ถ้ามีโอกาส
<laughs> ไม่ต้องเสียเวลาคือแม่ว่ามาเลยนะคะทุกคนบอกว่าอยู่ที่นี่ชีวิตดีมากใช่ไหมกิฟ
ดีหรือเปล่าเลยกิ๊บบอลอยากจะกลับแล้วนะ
อืม น่าจะ น่าจะดี
น่าจะดีกว่า
แต่พี่กิ๊บบอล
<laughs> เออ
แต่กิฟมีแผนจะกลับแล้วใช่ไหม
อยากจะกลับแล้วนะ
ก็ไม่แน่ถ้าใครจะไปรู้อ่ะจะแต่งงานอยู่นี่
ใช่โอ้ยแต่งงานมงลงเลยค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้คือมันก็เปลี่ยนได้อะเนาะแค่คิดว่าอาจจะกลับเฉยๆเออแต่มันอาจถึงเวลาก็ดูอีกทีนึง
อาจจะกลับอ๋อก็คือ plan ไว้ อ๋อโอเค ส่วนเจดาก็คือระยะยาว
ตอนนี้แสบแสบตาอยู่ค่ะหอมแดง ต่อไหวระยะยาวเหรอคะ
เจดาเจดาไม่กลับแล้วไม่กลับแล้ว
เจดานี่น่าจะยาว ไม่กลับแล้ว
เตรียมตัวเลย
เป็นคนอเมริกาแล้ว
เป็น
ตัวเลย
โอเค ทุกคน happy มากเห็นไหมหนอโอ้โหจัดเต็ม
ทุกคน happy มากเห็นไหมหนอ
<laughs>
จะอะไรวะ
ไปเรื่อยละ แม่ไหนดูหน่อยสิตามถึงไหนแล้ว
ถ่ายเสร็จแล้วมาเจอหอพอดี
โอ้โหสพี่ถึงมาเดสพี่สพี่
โอ้ยบอกปี้บอกปี้
ยกพี่ขายงานเธอนะสับถ้าถึงพี่ได้เมา
หอนทำพี่เอ๋
กินไม่ไหวอ่ะแม่อย่าตามเผ็ดเกิน
กินเธอไม่ต้องกินเยอะ
เออ
ป๊อปปี้นี่ต้องเมื่อกี้ที่เนี่ยน่านิดหนึ่งสีนิดนึงอ่ะให้มันอ่อน
อันนี้เป็นลิซูมา อันนี้ลิซูมาจากดอยช้าง
แกงเธอใส่ต้องใส่ป๊อปปี้ด้วยนะ
อันนี้อ่ะเผื่อน้องๆอยากจะรู้ว่ามาจากบ้านไหนคะ
ผาเมียขายเดงอะฮะผาหมีจ้า
พาเมีย พาหมีจ้า
เมียว
คนพาหมีก็จะอวบอวบผิวพรรณสวยแบบนี้นะคะ
ต้องใส่อันเนี้ยต้องใส่นี้ด้วยนะ อย่างเงี้ย
อันนี้สาวลิซูลิซู
ดอยช้าง
ดอยช้างค่ะซอยไหน
ไม่มีซอย
ไม่มีซอยเพราะว่า
ป๊อปปี้
อยู่
อยู่
เท
บนศาลเจ้า
อยู่บนศาลเจ้าเป็นลูกใคร
พ่อชื่อนะคะตา
แกงแกง
นาคาตาค่ะพ่อนาคาตาลูก ลูกของพ่อนาคาตานะคะอันนี้อยู่บ้านอะไรกิฟ
ลูกนะคะ
ฮะ อ่ะโบโตแล้ว
อะบอโดเจดาอยู่บ้านอะไรคะ
โพสท่าค่ะพลาพี่เหรอบู
โพซา ชลาพี่อาบูค่ะ
เออสวยที่สุดในหมู่บ้าน
ค่ะ โอเค อันนี้ส่วนคนเล่าเรื่องนี้ชื่อน้องน้องเบลนะคะอยู่อยู่หมู่บ้านสามัคคีใหม่ค่ะ เห็นไหมทุกคนมีความสุขมากทุกคนเย้หน่อย เอ๊ หันมาเลยด้วย ก็บันทึกไว้เป็นภาพความทรงจำนะคะ เพราะไม่รู้ว่าต่อไปจะมีใครแยกย้ายไปไหนหรือเปล่า